สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นวันนี้มานั่ง เล่นแอบดูน้องใบบัวค่ะ น้องใบบัวเขาอยู่กับแม่ ทำท่าโอ้จะไปไหนแล้วลูกใบบัว ใบบัวจะไปไหนลูกอยู่กับแม่นะดูสิดูทำหน้าสิค่ะเหมือนจะวิ่งหนีแม่ไป ใบบัวจ๋า โอ้ดูวิ่งออกจากแม่มาแล้วเนี่ย มานี่ไหมจะมาหาแม่ไหมกลางหูจะไปไหนลูก ใบบัว กลับไปหาแม่นะมันอยู่ไกลนะอย่ามาไกลแม่กลับไปก่อนลูก ใบบัวไหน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  มาทำไมจะมาทำไมลูกไปหาแม่มาไกลแล้วลูกโอ้ยใบบัวจะไปไหน อุ้ย เออกลับไปหาแม่ก่อน กลับไปลูกกลับไป ยิ่งพ่อควรไม่อยู่ด้วย ใบบัว ถอยไปลูกถอยหาแม่ดูสิดูที่นะดู พรุ่งนี้ก็ถือพรุ่งนี้ก็ได้หนึ่งเดือนนะคะเนี่ย โอ้ยตกใจหมดเลยกลัวน้องใบบัววิ่งหนีแม่ไป อืม พ่อกวนก็ไม่อยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวกลับมาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาหาอีกแล้วเนี่ย ใบบัว มาอีกแล้วเนี่ย จะมาทำไมลูกใบบัว ใบบัวจะหนีแม่มานะอยู่กับแม่นะ ตอนนี้ก็เพิ่งสี่โมงเย็นนะคะนะ อืมใบบัวใบบัวจะออกมาจากแม่แล้วนะเนี่ย ยิ่งพ่อกวนไม่อยู่ด้วย อยู่กับแม่นะตอนนี้นะน้องนะ สับปะรดให้แม่ก่อน ไปเจอถึงไหมลูกไปเจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้ใกล้ๆได้ได้ มานี่มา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 เล่นต้นไม้มา มาหาแม่ที่นี่ก็ได้ใบบัวมาน้องใบบัวมาทางนี้เลยลูกเออวิ่งมามา มาให้ท่านผู้ชมดูซิน้องใบบัวมานี่เลยมา แต่อย่าวิ่งไกลแม่นะเพราะว่าแม่ไม่ควรไม่อยู่ ดู วันนี้ร่าเริงอากาศเย็นดีค่ะวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ย อากาศเย็นดีค่ะ น้องใบบัวก็อารมณ์ดีค่ะ ดูเขามาหาแม่แล้วเนี่ยอยู่กับแม่นั่นแหละมาทำไมเว้ยยิ่งพ่อควรไม่อยู่ด้วยน้องจะไปไหนคะดูสิดูหนีแม่มาแล้วนี่ใบบัวจะหนีแม่แล้วนี่ใบบัวจะไปไหนลูก <laughs> ฮะยิ่งพ่อควรไม่อยู่ด้วย เฮ้ยถอยถอยกลับไปหาแม่เดี๋ยวแม่จะร้องหา เออเออเอาเล่นเล่นให้เล่นดูหนีแม่มาไกลนะเนี่ย น้องใบบัวนี่นี่ ใบบัวจ๋าจะหนีแม่ไปไหนคะ กลับไปหาแม่ก่อนเร็วลูกเร็ว ใบบัว ไปไปหาแม่ไป จะกินไม้บ่อยากกินเครือไม้บ่คะเนี่ยฮะ ฮะฮะฮะ กลับไปหาแม่ก่อนเฮ้จะไปไหนนี่ ใบบัว <laughs> ยิ่งพ่อควรไม่อยู่ด้วยไปหาแม่ไป ไปไปกลับไปหาแม่อย่าเกเร ไปหาแม่มาไกลแล้วนะนี่ไปไปลูกไป อืมอืมดู ดูดูทำดูทำดูทำ อืมไปหาแม่ก่อนไป มาไกลแล้วนะนี่แม่อยู่ไหนนี่แม่อยู่ไหนนี่ น้องน้องจะไปไหนลูก <laughs> ไปหาแม่ไป ไปยิ่งพ่อควรไม่อยู่ด้วยไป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  กลับไปหาแม่ก่อนไป ไปไปดูดูความสนไปกลับหาแม่ก่อน ไป ควรไม่อยู่ด้วยนะจะไปไหนเนี่ย ถอยไป ไปไปหาแม่ก่อน ไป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 หาแม่ไปไป นู่นน่ะแม่ใบเตยรออยู่แล้วล่ะไปลูกไปไปหาแม่โอ้ยวิ่งกลับหาแม่แล้วอุ้ยพ่อควรมาอยู่ด้วยไป ไปไหนจะไปทั้ง เห็นมาเห็นเสียงรถเขามาแล้วไปไปไปกลับหาแม่ ไปลูกไป กลับหาแม่ก่อนจะเกเรไปไหนลูกจะหนีแม่แล้วนะเนี่ยใบบัวจะหนีแม่แล้วกลับไปหาแม่คืนเลยลูกโอ้ย แม่ยังใจไม่ดีควรไม่อยู่ด้วยนี่แม่อยู่คนเดียวนะคะ อืม <laughs> อากาศเย็นค่ะอากาศเย็นแล้วเขาวิ่งเล่นนะคะ วิ่งหาแม่มาตั้งไกลเลย โอ้ ดูทำดูทำดูทำโอ้ยเย็นอากาศเย็นลมดีค่ะวันนี้อากาศ เย็นดีมากเลยลมพัด เย็นสบายเลยค่ะ บรรยากาศสดชื่นดีจังเลยน้องใบบัวมาหาแม่อีกแล้วจะมาทำไมคะ ฮะฮะ อยู่นั่นแหละลูกอยู่นั่นแหละอยู่หาแม่นั่นแหละ พ่อควรก็เข้าไปในบ้านไม่รู้มาสักทีเลย เฮ้ยดูสิดูความน่ารักของเขาอากาศเย็นนะคะอากาศเย็น จะวิ่งมาทำไมลูก ใบบัวโอ้ยอยากกลับมากลับหาแม่กลับหาแม่ อืมจะจะวิ่งหนีแม่ไปไหนคะเออเล่นไม้เลยลูกเล่นไม้เลยอ่ะ แม่ว่าจะแอบดูน้องใบบัวเฉยๆดูจะวิ่งมาหาแม่ทำไมถอยไปลูกถอยไป อ่ะจะเล่นไม้ก็เล่นไปลูกอ่ะมาเพียดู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 ความน่ารักของเขาค่ะเนี่ย ใบบัวใบบัวถอยหลังไปหาแม่อีกแล้วดูสิ ดูทำหูตั้งเลยค่ะดูดูดู พรุ่งนี้ก็ได้หนึ่งเดือนค่ะน้องวิ่งกลับหาแม่อีกแล้วมาไกลวันนี้เล่นไกลค่ะ ไกลแม่ค่ะ จ้ะน้องใบบัว น่ารักจริงๆนะคะดูสินะไปอ้อนแม่อีกแล้ว เดี๋ยววิ่งมาอีกไหมนี่จะอีกมาไหมอีกไหมคะเนี่ยนะแม่อ้อนกับแม่แล้วเนี่ย ลมดีค่ะบรรยากาศเย็นเย็นมากค่ะเย็นสบายเลยไม่ร้อน ถ้าวันไหนไม่ร้อนนะเขาจะร่าเริงมากเลยค่ะ เออสวัสดีแม่แม่หน่อยสิลูกเอ้ยเอ้ยใบบัวท่านผู้ชมเร็วๆสวัสดีท่านผู้ชมด้วยด้วยเลยเร็วๆ ทำทำดูเขาทำค่ะดูเขาทำโอ้ย น่ะถ้าฝนตกมายิ่งใหญ่เลยนั่งเล่นนอนเล่นกลิ้งอยู่นั่นแหละ จ้า ขอฝากช่องน้องใบเตย Family YouTube ด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องน้องใบเตย Family YouTube น้องใบบัวค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ